รู้นอกกล่อง การตรวจหารังสีในอาหารส่งออก
ปริมาณรังสีที่มีอยู่ในธรรมชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเหล่านี้นะหรือในพื้นดินเนี่ยมันจะมีปริมาณรังสีอยู่ส่วนหนึ่งดังนั้นพืชปลูกที่ในดินเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผักเป็นผลไม้ออกมาก็จะมีปริมาณรังสีการที่จะส่งออกเนี่ยสามสิบประเทศเขาจะขอความรับรองว่าจะเป็นปริมาณรังสีที่ไม่สูงเกินในธรรมชาติถ้าหากรังสีสูงเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศเนี่ยก่อนที่จะนำเข้าเนี่ยจะขอความรับรองนะว่ามีปริมาณรังสีไม่เกินปกติขณะเดียวกันสินค้าที่นำเข้าเราก็จะต้องมีการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับเพื่อความมั่นใจกับผู้บริโภคในประเทศไทยเราจะได้เป็นอาหารที่ปลอดภัยนะครับสำหรับผู้บริโภคครับ